อีกงานสำหรับวันนี้นะคะ เปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางข้างล่าง เปลี่ยนสปริงมือเปิดด้านนอก ลื่นๆ ประตูเบามือค่ะ เด้งๆเลยนะคะ เปิดง่ายๆสำหรับงานชุดลูกปืนเสริมรางข้างล่างนะคะ ไม่เจียไม่แต้มให้เสียหายนะคะ แล้วก็ปัญหาประตูตกนะคะ อาการประตูตกก็คือลูกปืนมีเสียงดังนะคะ เวลาเราเปิดประตูบานเลื่อน ประตูจะหนักมือ เปิดข้างในเริ่มเปิดยากนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็โทรนัดหมายเข้ามาใช้บริการได้นะคะ 086 086 2877 083 608 8787 ร้านอะไหล่สนามหลวง 2 Jiro auto part ค่ะ ช่างวิเชียรนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง 2 ส่วนขยายนะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซอย 9 ซอยข้างปั๊มปตทค่ะ โทรนัดหมายก่อนเข้ามาใช้บริการได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
จับประตู
เดี๋ยว